สร้างพระพุทธรูปในญาติโยม โบราณโบราณนั้นถือว่ามีกุศลมีอานิสงส์มาก เพราะว่าพุทธรูปหนึ่งองค์เนี่ยอยู่เป็นร้อยปี อยู่เป็นร้อยปี เหมือนหลวงพ่อกลับเนี่ยฮะ อายุท่านก็สี่ร้อยกว่าปีเข้าไปแล้ว นะฮะปิดสี่ร้อยปีเข้าไปแล้ว พวกเราตายไปตั้งกี่รุ่นแล้วท่านก็ยังอยู่เลย นะก็ยังเป็นที่ระลึกนึกถึงของคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการจะหล่อพระนี่ก็ต้องบอกให้ตั้งใจให้ดี ไม่ใช่ว่าเรา ทำบุญกันมาห้าสิบบาทร้อยบาทสิบบาทสองบาทนะแล้วก็จบกันเลยแต่เราต้องตั้งจิตอธิษฐานโดยเฉพาะตอนที่เราจับสายสูตร สายสิญจน์สายสูตรเนี่ยนะหรือว่าไม้สำหรับที่จะเททองเนี่ยนะ เราต้องตั้งจิตให้ดี ทีนี้ที่เราจะต้องพูดคุยกันก่อนในวันนี้เพราะว่าอาตมาได้เรียบเรียงคำอธิษฐานจิตไว้ แปดข้อ นะในแปดข้อนี้ก็เอามาจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัส อาสวิวาจาด้วยแล้วก็ที่ พระอนุรุทธเถระท่านอธิษฐานของท่านไว้ด้วย ว่าชีวิตเนี้ยเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่ คำว่าไม่มี อย่าได้ปรากฏแก่ท่านเลย แม้กระทั่งเกิดมาในชาติเนี้ยอยากกินขนม พระมารดาบอกขนมหมดแล้ว นะ ก็ต้องการจะสอนลูกให้รู้ว่า ของที่มันหมดแล้วมันจะเอามาจากที่ไหนจะเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็เลยเอาถาด มาแล้วก็เอาฝาครอบไป แต่เทวดา ไม่ช่วยไม่ได้เพราะว่าคำอธิษฐานนี้รุนแรงมาก ก็เลยต้องเนรมิตขนมมันเป็นทิพย์ใส่ลงมา พอพระกุมารเปิดบริโภคกันเท่านั้นร้องไห้เลยโยม ร้องไห้กันกระจองงองแงเลยนะโยมนะ ร้องไห้ทำไม พระมารดาไม่รักเราเลยเหรอในอดีตที่ผ่านมา ไม่เคยทำขนมที่อร่อยแบบนี้ให้เรากินเลย ทำไมเพิ่งมาทำวันนี้ ร้องไห้กระจองงองแงเลยโยม มันจะไม่อร่อยยังไงเราเป็นของทิพย์มา เนี่ยคำว่าไม่มี ไม่สามารถปรากฏแก่พระอนุรุทธได้นะ ขนาดไปบวชแล้วไปแสวงหาผ้ามาทำผ้าจีวรเนี่ยเขาเรียกผ้าบางสกุลเนี่ย พระสมัยก่อนไม่มีโรงงานทอผ้าเหมือนสมัยเรานะโยมลองนึกดูนะ สองพัน กว่าปี ท่านไปหาผ้าเนี่ยคำว่าไม่มีเนี่ยจะไม่ปรากฏแก่ชีวิตท่านโยม ภรรยาเก่าท่านในอดีตชาติชื่อ ชาชาลิดาหรือชาลิยาเนี่ยจะมาจำไม่ได้แล้วเป็นเทพธิดานะ ต้องเอาผ้ามาทอดวางไว้ให้อะนะเลยเป็นที่มาของคำว่าทอดผ้าบังสุกุลทอดผ้าป่าเนี่ยโยม เพราะว่าคำว่าไม่ปรากฏคำว่าไม่มีปรากฏกับท่านไม่ได้อะโยมคิดดูแล้วกัน พระอนุรุตนะนะแรงอธิษฐานนะนะฮะ เนี่ยอาตมาก็จะเรียบเรียงมาทีนี้อาตมาเรียบเรียงมาทั้งหมดแปดข้อ แต่ว่าอาตมาต้องอธิบายให้โยมเข้าใจก่อนเพราะว่าเราเราจะอธิษฐานอะไรเนี่ยเราไม่เข้าใจคำอธิษฐานมันมันจะไม่เกิดผล แล้วจะไปอธิบายตรงโน้นมันไม่มีเวลาอธิบาย นะเราต้องอธิบายกันตรงนี้ไปเลย นะข้อหนึ่ง ขอให้เป็นเลิศ อาตมาจะนำโยมอธิษฐาน ขอให้เป็นเลิศ เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสอาศิวจาว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราจะต้องเป็นผู้เลิศที่สุด เลิศทางการศึกษาเลิศทางหน้าที่การงานเลิศทางเรื่องความรักนะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินอะไรแล้วแต่เป็นเป็นเรื่องทางโลกอ่ะ แต่คนยังอยู่ในโลกก็ต้องใช้ อันดับแรกเราเอาเรื่องทางโลกไปก่อน เป็นน้ำจิ้มไปก่อนเป็นขนมหวานไปก่อน สองคำว่าไม่มี อย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าอันนี้อาตมามาจากพระอนุรุตนะ ข้อสาม ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ อันนี้เริ่มแล้ว เริ่มป้องกันไว้ก่อนเพราะคนเราไม่ได้เกิดชาติเดียว โยมอาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกก็ได้ เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ แต่บางภูมิบำเพ็ญบารมีไม่ได้เหมือนมนุษย์โยม ข้อสามอาตมาก็เลยจะนำโยมว่า กุศลเนี่ยที่ข้าพเจ้าได้เททองหล่อพระพุทธรูปเนี่ยพุทธเจ้าปางประสูติเนี่ยนะ ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ มีอาการสามสิบสอง อาตมากันไม่ให้โยมด้วย เดี๋ยวเกิดตลกขึ้นมา เป็นมนุษย์ก็จริงแต่ดันตาบอดขึ้นมาเนี่ย ลำบากนะโยม จริงไหมฮะ ขอให้เป็นมนุษย์และมีอาการครบสามสิบสองประการ มีปัญญาสมบูรณ์ มีอาการสามสิบสองประการแต่เป็นคนปัญญาอ่อน เป็นมนุษย์มาก็ไร้ค่าจริงไหมโยม ทุกชาติภพจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน เพราะอะไรเพราะเป็นมนุษย์เป็นภูมิที่สร้างความดีสร้างกุศลได้ เป็นเป็นภูมิที่เห็นทุกข์ได้ใกล้ชิดกว่าภูมิอื่นๆคนจะเห็นธรรมะต้องเห็นทุกข์นะโยมนะข้อที่สี่ขอให้เกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์แสวงหาทรัพย์ได้โดยง่ายไม่ขัดสน มีกินมีใช้และมีช่วยเหลือบริจาคต่อผู้อื่น เป็นมนุษย์และไม่มีทรัพย์ ก็ลำบาก จริงไหมโยม อ่าเพราะฉะนั้น ข้อที่สี่เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ถ้าโยมอยู่ในประเทศที่ไม่อุดมสมบูรณ์มีแต่รบราฆ่าฟันกัน ผู้ปกครองประเทศไม่มีใจเที่ยงธรรมหาความสุข ทางชีวิตไม่ได้มันก็ ศึกษาธรรมะบำเพ็ญธรรมก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นเราเกิดในประเทศที่สมบูรณ์เนี่ย ที่อุดมเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคล ข้อห้าไม่ได้เกิดมาแล้ว ขอให้พบบัณฑิต พบกัลยาณมิตรที่มีสัมมาทิฏฐิ สามารถนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญ เนี่ย คือเราเป็นมนุษย์ก็จริงอยู่ในประเทศที่ดีก็จริงร่ำรวยมีทรัพย์สินก็จริงแต่เราไม่มีกัลยาณมิตรเลย มีแต่คนพาลมาใกล้ตัว คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วจะพาตัวให้อับจนคบคนดีจะให้ผลจนวันตาย เมาเพศหมดคุณค่าเมาสุราหมดความสำคัญ เมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนชั่วหมดดี ถ้ามาจริงไม่จริงเลยโยม เพราะนั้นต้องพบบัณฑิตต้องมีกัลยาณมิตรนะฮะ ข้อที่หกขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้า ทุกชาติภพจนกว่าจะเข้าสู่มรรคผลนิพพาน เกิดมาเป็นมนุษย์มั่งมีเงินทองมีกัลยาณมิตรแต่ไม่มีพุทธศาสนาโยม โยมจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ไหม ไม่ได้อะนะเพราะฉะนั้นข้อที่หกอาตมาก็เขียนคำอธิษฐานป้องกันไว้ให้โยมแล้วว่าได้เจอพุทธศาสนาแน่ ข้อที่เจ็ดขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อบรรลุพระนิพพาน เพื่อบรรลุพระนิพพานโยม นะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะ ธรรมนั้นนั่นอาจจะหมายถึงสติปัฏฐานสี่เพราะเป็นธรรมที่สมควรแก่ธรรม เพราะเป็นทางสายเอก ป้องกันไว้เลย โยมเจอพุทธศาสนาแต่โยมไม่ได้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย เจอไปก็ได้แค่เจออย่างเดียว จริงไหมโยม เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดโยมจะได้ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ข้อสุดท้ายข้อแปด ถ้าบารมีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว ถ้าเต็มเปี่ยมแล้ว ขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่ถ้าบารมีไม่เต็มเปี่ยมท่านจะได้ข้อหนึ่งถึงข้อที่เท่าไหร่ เจ็ดท่านจะได้แน่นอน แต่ถ้าท่านเต็มเปี่ยมท่านก็ไปเลย ดีไหมโยม คำอธิษฐานนี้นะอาตมาพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวอาตมาก็จะนำโยม แล้วก็อาจจะมอบบางส่วนไว้ให้แม่ชีปุ้ยถ้าใครชอบ ก็มารับแจกไปได้อันนี้อาตมาพยายามเรียกเรียงมาจากการบวชมาหลายพรรษาของอาตมาเนี่ย อาตมาเชื่อว่าไอ้เนี่ยมันจะได้มาตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึง สูงสุดนะ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากการดำรงอยู่ด้วยทรัพย์สินเงินทองเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะนั้นข้อแรกมันต้องมี ก่อนแล้วมันก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะจนถึงมรรคผลนิพพานในแหละโยมเป็นธรรมดา นะเราอย่าไปว่ากัน บางคนบอกขอให้รวยขอให้รวยเราก็อย่าไปว่าเขาเลยธรรมดา คนเราทุกคนก็อยากรวยเพราะรวยแล้วมันก็อาจจะมีเวลาที่จะมาวัดอะไรเงี้ยแต่ถ้ารวยแล้วเกิดเพลินขึ้นมาอะไรโยม ก็ไม่มีไม่สนใจมาวัดมาวานี่ก็มีเยอะ นะก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ดังนั้นแล้วเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานไปในโยม คำอธิษฐานมันเป็นผล โยมจำเรื่อง พระอนุรุตได้ใช่ไหมฮะเนี่ยพระอนุรุตเนี่ยโยมคำอธิษฐานเป็นผลนะ และทุกชาติเลย ท่านก็เป็นอย่างเงี้ยนะเกิดมาก็คำว่าไม่มีเนี่ยไม่เคยปรากฏแก่ชีวิตท่านเลย จนกระทั่งมาเป็นชาติสุดท้ายนะ ท่านก็ไม่เคยปรากฏคำว่าไม่มีเลยโยมไม่น่าเชื่อนะ มีเจ้าชายอยู่สามองค์นั่งคุยกัน หนึ่งในนั้นมีพระอนุรุตด้วยนะตอนเป็นเจ้าชายน้อยๆนะ เจ้าชายเขาคุยกันว่า ข้าวเนี่ยที่เราบริโภคไปเนี่ยมันมาจากที่ไหน เจ้าชายองค์ที่หนึ่งโยมต้องไม่เชื่อเลยว่ามันมีบทสนทนานี้อยู่ในโลกใบนี้นะ เจ้าชายองค์ที่หนึ่งบอกว่าข้าวเนี่ยมันมาจากยุ้งมาจากฉาง เพราะเราเห็นคนงานในครัวเนี่ยไปเอาข้าวในยุ้งฉางมาแล้วก็เอามาตำแล้วก็มาหุงแล้วพวกเราก็ได้กิน ข้าวมาจากยุ้งฉางโยม เจ้าชายองค์ที่หนึ่งพูดแต่องค์ที่สองบอกไม่ใช่หรอก ข้าวมาจากหม้อ มาจากหม้อเพราะเราเปิดหม้อก็เห็นมีข้าวเลยคือท่านไม่เห็นอย่างอื่นนะเห็นตอนอยู่ในหม้อแล้ว แต่เจ้าชายอนุรุตปฏิเสธยืนยันเสียงแข็งเลยว่าไม่จริงไม่จริง ข้าวไม่ได้มาจากยุ้งฉางข้าวไม่ได้มาจากหม้อข้าวอยู่ในจาน โยมคิดดูดิ บอกข้าวอยู่ในจานพอพอเปิดจานมาก็เห็นมีข้าวมีอาหารเลยโยม เนี่ยโยมดูสิพระอนุรุตอ่ะ ไม่เคยแม้กระทั่งจะเห็นว่ามีชาวนาที่เหนื่อยยากลำบาก จะต้องไปไถดิน ไถนาจะต้องเอาเมล็ดพืชหว่านจะต้องรอมีฝน จะต้องรอจนเติบโตขึ้นมาจะต้องดูแลไม่ให้มีแมลงมากิน นะจนกระทั่งตั้งครรภ์ตั้งท้องข้าวตั้งท้องจนทั้งสุกเกี่ยวแล้วก็เอามาตาก แล้วก็เอามานวดให้เป็นเม็ดและเอาไปสีให้เป็นข้าวและเอาฝัดแล้วเอามาแช่น้ำและเอามาหุงเนี่ยโยมท่านไม่เห็นขั้นตอนอันยุ่งยากแบบนั้นเลย เห็นก็บอกว่าข้าวมาจากจานเลยโยม พระอนุรุตเนี่ย โยมคิดว่าแปลกไหมล่ะ แต่ว่ามีอยู่จริงไงโยม แค่คำอธิษฐานนะ ท่านไปใส่บาตรกับพระพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วท่านอธิษฐานว่า คำว่าไม่มี และที่มาของอาหาร อย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้าทุกชาติภพนับตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพาน เนี่ยคำอธิษฐานของพระอนุรุตะ และชาตินี้ท่านก็ได้บรรลุธรรมด้วยนะ บรรลุธรรมแล้วยังเป็นเอตทัคคะทางด้านมีทิพจักขุ คือเลิศทางด้านตาทิพย์ จะเป็นสองก็แค่รองพระบรมศาสดาเท่านั้นนะโยม อนุรุตองค์นี้นะ เพราะนั้นอย่าอย่าลืมนะฮะคำอธิษฐานทั้งสิ้นทั้งปวงที่เราอธิษฐานไปเนี่ยได้เป็นผลทั้งหมด เพราะนั้นอย่าไปอธิษฐานกัน เรื่อยเปื่อยนะฮะ อธิษฐานเรื่อยเปื่อยนี่มันจะลำบากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นผลขึ้นมาแล้วมันยุ่ง นะอย่างเช่นเราไปบอกว่า เรารักกันใหม่ๆใช่ไหม ไป ไหว้พระทำบุญที่ไหนก็ขอให้เราได้เกิดมาเป็นคู่ครองกันทุกชาติภพ เนี่ย อธิษฐานไปแล้วเป็นผลนะโยม โยมก็ต้องเกิดมาเจอกันทุกชาติแหละ ทีนี้เกิดชาติใดชาติหนึ่งโยมมาแล้วโยมตั้งใจเลยว่า ชาตินี้โยมจะบวชจะปฏิบัติธรรมจะมุ่งสู่กระแสพระนิพพานเพราะโยมเห็นสัจธรรมแล้วอะไรเงี้ย นี่ในระหว่างที่โยมบวชไปปฏิบัติไปอะไรไปของโยมเนี่ย ไอ้คู่เก่าของโยมที่เคยอธิษฐานมาเนี่ย มันตามมา มาเจอเข้า มาเจอเข้าสัญญาเก่ามันผุดขึ้นมามันก็เกิด จิตใจไขว้เขว จิตใจไขว้เขวไปรักเขาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม เพราะแรงอธิษฐานนะโยม แรงอธิษฐานต้องระวังให้ดี นะมีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบนะต้องต้องบอกโยมไว้ก่อนที่ในทางอธิษฐานในทางที่เป็นฝ่ายกุศลเนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานที่มีลักษณะว่า เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างที่อาตมาว่าเนี่ย นะคือเรา มุ่งไปสู่การพ้นจากกองทุกข์เลยนะเรามุ่งไปตรงนั้นเลย แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันตามมาเอง นะบางคนบอกไม่ต้องอธิษฐานอะไรก็ได้ อย่างนั้นเป็นโมหะนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะว่าในบารมีสามสิบทัศเนี่ย มันจะมีคำว่าอธิษฐานบารมีด้วยนะ อธิษฐานบารมี แล้วก็อธิษฐานะอุปปารมี อธิษฐานะปรมัตถบารมีนะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ย บำเพ็ญพระบารมี ทุกชาติทุกภพเนี่ยท่านก็ตรงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เป็นปัจจัยไปสู่สัมมาสัมโพธิญาณ นะเพื่อบรรลุ แล้วก็จะได้รื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากกองทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานนี้ ใช้นะพระโพธิสัตว์ท่านก็ใช้พระพุทธเจ้าท่านก็ สำเร็จมาได้เพราะแรงอธิษฐานในละโยม แต่ว่าจะต้องอธิษฐานไปในทางที่ถูกที่ควรนะฮะอันนี้ก็ต้องขอเจริญพรอย่างนั้นนะเพราะนั้นวันพรุ่งนี้ก็ตั้งจิตทีนี้ท่านที่ไม่ได้ไปก็ก็ตั้งจิตได้เพราะเราทำบุญไปแล้วคนละเล็กละน้อยเราตั้งจิตไปเลยทุกครั้งที่เราทำไปเนี่ยมันมันสำเร็จแล้วโยมนะมันสำเร็จแล้ว นะมันสำเร็จแล้วเพราะว่าบุญมันสำเร็จด้วยเจตนานะเจตนานะฮะ